ปั๊มแรงสูงขนาด 2 นิ้ว ปั๊มญี่ปุ่น ดูดน้ำบาดาล ดูดแรง ส่งแรง สายดูด 24 เมตร สายส่ง 50 เมตรในการทดสอบ น้ำแรงเต็มท่อสะใจ สามารถต่อเพื่อยิงสปริงเกอร์ขนาด 1 นิ้วครึ่ง ได้ครั้งละ 2 หัว ยิงได้พร้อมกัน แรงมาก สองหัวพร้อมกัน โอ้แรงขึ้นแล้วแรงขึ้นแล้วโอ้เกือบ20 เมตรนะเนี่ยสองหัวพร้อมกันนะดูระยะอ่ะโอ้โหฮะอ้าวมันแรงขึ้นนะบานอย่างเงี้ยว่าได้ระยะก็20 เมตรได้อ่ะ